สวัสดีค่ะนักเรียน คลิปนี้นะคะครูจัดทำขึ้นมาเพื่อเป็นคลิปสรุปนะคะ เนื้อหาเรื่องของโครงสร้างและการเจริญเติบโตของพืชดอกนะคะ โดยจะสรุปเป็นภาพวาดโครงสร้างของรากลำต้นแล้วก็ใบนะคะ เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นนะคะ โดยครูจะสรุปเป็นภาพวาดนะคะ พร้อมคำบรรยายแล้วก็อธิบายไปในทีเดียวเลยนะคะ เริ่มต้นจากโครงสร้างรากนะคะ เริ่มต้นจากโครงสร้างรากครูก็จะวาดเป็นวงกลมก่อนนะคะ ด้านนอกสุดของโครงสร้างรากเดี๋ยวขออนุญาตว่า ครูจะวาดภาพรากพืชใบเลี้ยงเดี่ยวก่อนนะคะ รากพืชใบเลี้ยงเดี่ยวภาษาอังกฤษเราก็ใช้คำว่า monocotyl ใช่ไหมคะ monocotyledon monocotyledon แปลว่าใบเลี้ยงเดี่ยวพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะในที่นี้ครูจะวาดภาพรากพืชใบเลี้ยงเดี่ยวครูก็เขียนว่า monocot root นะคะ รากพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ เสร็จแล้วชั้นนอกสุดก็คือชั้น epidermis นะคะ เดี๋ยวครูขอวาดก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าแต่ละชั้นหมายความว่ายังไงนะคะ ครูก็จะวาดที่ครูกำลังวาดอยู่อันนี้ครูก็จะวาดเป็นไซเลมนะคะ แล้วก็ขออนุญาตเปลี่ยนสีเป็นแทรกอยู่ตรงนี้ เป็นสีชมพูแทรกอยู่ตรงนี้นะคะ ทีนี้ครูก็จะเริ่มชี้ส่วนประกอบนะคะนักเรียนเริ่มชี้ส่วนประกอบแต่ละส่วนว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ชั้นนอกสุดค่ะ ชั้นนอกสุดค่ะนักเรียนคือชั้นอะไรคะ ชั้น epidermis นะคะ ชั้น epidermis นะคะ ชั้นถัดมาชั้นตรงนี้คือชั้นอะไรคะ ชั้น cortex นะคะ ชั้น cortex เนี่ยครู ชั้นถัดไปค่ะ เป็นชั้นที่พบเฉพาะในรากเท่านั้น ชั้นนี้คือชั้นอะไรคะ ชั้น endodermis พบเฉพาะในรากเท่านั้นใช่ไหมคะ แล้วชั้นถัดไปชั้นนี้นะคะ ชั้นนี้จริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องมีเส้นวาดนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่ามันแทรกอยู่ตรงนี้ก็ได้นะคะ แทรกอยู่ตรงนี้ก็ได้นะคะ แต่ครูวาดชั้นขึ้นมาเพื่อให้ดูง่ายแล้วก็เข้าใจง่ายนะคะ ชั้นนี้ก็คือชั้นอะไรคะนักเรียน ชั้น pericycle ค่ะ pericycle นะคะ ต่อไปค่ะเนื้อเยื่อที่จะชี้นะคะ เอาอันนี้ก่อนเลยแล้วกันเนาะ ตัวนี้ก่อน มันจะได้ เรียงลำดับเวลาชี้ง่ายๆนะคะ สีชมพูนี้ครูให้เป็นโฟเอมนะคะ มันคือเนื้อเยื่อโฟเอมนะคะ แล้วก็ตรงนี้ ถัดมานี่นะคะ นี่คือเนื้อเยื่อ ไซเลมนะคะ ส่วนเนื้อเยื่อตรงกลาง เนื้อเยื่อตรงกลางตรงนี้นะคะ ก็คือเนื้อเยื่อ ที่เรียกว่า pith นะคะ ทีนี้ เราก็มาจับกลุ่มกันนะคะโฟเอมกับไซเลมนะคะโฟเอมกับไซเลมรวมกันเราจะเรียกว่า vascular bundle ใช่ไหมคะนักเรียน bundle เสร็จแล้ว ตรง Pericycle นะคะ pericycle โฟเอมไซเลม pith รวมกันทั้ง 4 อันนี้รวมกันตั้งแต่เนื้อเยื่อชั้น pericycle เข้าไปเนี่ยตรงนี้ค่ะทั้งหมดเนี่ยจะรวมกันเรียกว่าอะไรคะเรียกว่า stele ครูเขียนตรงนี้แล้วกันเนาะมันไม่พอนะคะเรียกว่า stele นะคะโอเคอันนี้ก็คือ monocot root นะคะต่อไปครูก็จะวาด dicot root นะคะเปรียบเทียบกันอยู่ในหน้าเดียวกันเลยนะคะ เพื่อจะได้เปรียบเทียบกันได้ dicot ก็มาจากคำว่า dicotyledon นะคะ วาดวงกลม เป็นอันบาง <laughs> ไม่กลมขนาดครูพยายามจะวาดให้มันกลมแต่โอเคนะคะเสร็จแล้วก็อันนี้ชั้นนอกสุดก็เป็นชั้น epidermis เหมือนเดิมนะคะเว้นว่างไว้ก็เป็นชั้น cortex ถัดมาก็เป็นชั้น endodermis นะคะแล้วก็เป็นชั้น pericycle นะคะ เสร็จแล้วก็จะวาดพื้นที่ของถ้าเป็นรากพืชใบเลี้ยงคู่ใช่ไหมคะตรงที่เราส่องไปเราก็จะเห็นเป็นไซเลมมีโฟเอมแทรกอยู่อย่างนี้นะคะอ่ะทีนี้เริ่มชี้ส่วนประกอบกันเลยส่วนประกอบชั้นนอกสุดนะคะนอกสุดตรงนี้นี่คือ epidermis นะคะ epidermis นะคะถัดมาก็เป็นชั้นอะไรคะชั้น cortex นะคะ ถัดไปค่ะพบเฉพาะในรากเท่านั้นพบเฉพาะในรากเท่านั้นก็คือชั้น endodermis นะคะ ถัดไปค่ะเป็นชั้นที่อยู่ถัดไปเหมือนกับในรากพืชใบเลี้ยงเดี่ยวก็คือชั้น pericycle นะคะ ถัดจาก pericycle จริงๆ pericycle ต้องอธิบายอย่างนี้ว่า pericycle ตรงนี้ก็ใช่ pericycle นะคะตรงนี้ก็ใช่นะตรงนี้ก็ใช่นะคะแต่ที่ครูวาดชั้นตรงนี้มาเพื่อให้มันชี้ง่ายขึ้นนะคะเข้าใจง่ายขึ้นต่อไปค่ะ ชั้น ตรงนี้เลยละกันนี่นะคะนี่คือ โฟเอม นะคะสีชมพูคือโฟเอมตรงนี้คือไซเลมสังเกตว่าในรากพืชใบเลี้ยงคู่จะไม่มี pith นะคะโฟเอมกับไซเลมรวมกันเรียกว่าอะไรคะเรียกว่า vascular bundle แล้ว ถ้า pericycle โฟเอมกับไซเลม3อันรวมกันก็เรียกว่า stele นะคะ stele โอเคนะคะ อันนี้คือรากพืชใบเลี้ยงคู่นะคะเปรียบเทียบกันกับภาพด้านบนนะคะรากพืชใบเลี้ยงเดี่ยวอันนี้รากพืชใบเลี้ยงคู่มีหน้าตาแบบนี้นะคะโอเคค่ะถัดไปเป็นลำต้นค่ะโครงสร้างของลำต้นนะคะว่าโครงสร้างของลำต้นเนี่ยมีโครงสร้างเป็นยังไงบ้างนะคะเริ่มจาก monocot stem นะคะ stem แปลว่าลำต้นนะคะ monocot stem นะคะก็ขออนุญาตวาดวงกลมก่อนนะคะ นี่นะคะ ก็ monocot stem ง่ายมากเลยค่ะนักเรียน เพราะว่าเขาจะเป็นลักษณะรูปลักษณ์แบบนี้ค่ะ ให้นักเรียนนึกถึง ลำต้นของ หญ้าขนนะคะลำต้นของหญ้าขน มันก็ไม่ได้แบบว่าเป๊ะๆนะคะ นักเรียน ถ้านักเรียนวาดก็คือมันไม่ได้เป๊ะๆอะค่ะ มันสามารถวาดอย่างนี้ได้นะคะ เสร็จแล้วอ่ะชี้ส่วนประกอบกันเลยค่ะ มีแค่นี้จริงๆมีแค่นี้จริงๆนะคะ ชี้ส่วนประกอบใช้เป็นสีเขียวเนาะ ชั้นนี้ค่ะ อันนี้คือชั้น A epidermis นะคะ นอกสุด epidermis นะคะ ในลำต้น ชั้นถัดมา cortex ค่ะ เป็นชั้น cortex นะคะ ต่อไปค่ะ ตรงบริเวณตรงนี้ นี่คือกลุ่มของ vascular bundle ใช่ไหมคะนักเรียน ในหญ้าขนน่ะที่มันเป็นหน้าลิงอ่ะใช่ไหมถ้ามีทิศทางชี้ออกด้านนอกใช่ไหมมีทิศทางชี้ออกด้านนอกจะเป็นเนื้อเยื่อโฟลเอมนะคะ มีทิศทางชี้เข้าด้านในนะคะ จะเป็นเนื้อเยื่อไซเลมนะคะ ตะกี้ครูให้โฟลเอมเป็นสีชมพูเนาะใช่ไหมคะเดี๋ยวครูขออนุญาตว่าใช้ ตัวหนังสือเป็นสีชมพูแล้วกันเพื่อให้นักเรียนจดจำง่ายโฟลเอมนะคะ เอาสีชมพูทับแล้วกันนะคะ นี่คือเนื้อเยื่อโฟลเอมถ้าเป็นไซเลมถ้าเป็นไซเลมก็คือปกติเลยไซเลมก็คือชี้เข้าด้านในใช่ไหมคะนี่คือไซเลม สองอันรวมกันก็คือ vascular bundle นะคะชี้มีทิศทางชี้ออกด้านนอกเป็นโฟลเอมนะคะชี้เข้าด้านในเป็นไซเลมอยู่รวมกลุ่มกันอย่างนี้เวลาเราวาดเราก็วาดรวมกลุ่มกันอย่างนี้นะคะอันนี้คือ monocot stem ต่อไปค่ะเป็น dicot stem ค่ะนะคะ Dicot stem วาดวงกลมก่อนนะคะ เสร็จแล้วโครงสร้างเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะนักเรียน เส้นตรงกลางนี้บางคนอาจจะเดาได้แล้วนะคะว่ามันเรียกว่าอะไรนะคะเริ่มต้นชี้ส่วนประกอบกันเลยนะคะเริ่มต้นนอกสุดค่ะนอกสุดคือชั้น epidermis นะคะ ชั้นถัดมาค่ะชั้นถัดมาก็คือชั้น cortex ค่ะ อันนี้ค่ะอันนี้ค่ะเพราะไล่ตามลำดับชั้นเนาะอันนี้คือชั้นอะไรคะอันนี้คือเนื้อเยื่อตรงนี้เนื้อเยื่อตรงนี้คือเนื้อเยื่ออะไรคะนักเรียน บางคนน่าจะรู้แหละนะคะ มันคือโฟลเอมนะคะ ส่วนข้างในตรงนี้คือเนื้อเยื่อไซเลมนะคะ เสร็จแล้วเนื้อเยื่อตรงนี้ค่ะตรงนี้ค่ะที่มันเป็นเส้นตรงนี้มันกั้นระหว่างโฟลเอมกับไซเลมทราบหรือยังคะว่ามันคือเนื้อเยื่ออะไรคะมันคือเนื้อเยื่อ vascular cambium นะคะ แล้วก็อันนี้พืชอันนี้เขามีเนื้อเยื่อกลุ่มพาเรนไคมาอยู่ตรงกลางก็คือเนื้อเยื่ออะไรคะ ก็คือ pith นั่นเองนะคะ ครบค่ะ ครบองค์ประกอบอ่ะตรงนี้ อันนี้ก็เป็น นี่นะคะก็เป็น vascular bundle นะคะโอเค อันนี้ก็เป็นโครงสร้างของลำต้นเปรียบเทียบกันนะคะลำต้นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเป็นแบบนี้นะคะ และนี่ก็คือลำต้นของพืชใบเลี้ยงคู่ ต่อไปโครงสร้างของใบค่ะ โครงสร้างของใบจะค่อนข้างมีรายละเอียดเล็กน้อยนะคะอ่ะมาดูโครงสร้างของใบ เริ่มจาก monocot leaf นะคะ ครูก็จะวาดชั้นนอกสุดนะคะ ชั้นด้านบนสุดก็คือชั้นด้านที่รับแสงที่เราเรียกว่าด้าน upper epidermis นะคะด้าน upper epidermis เนี่ย epidermis ก็จะเรียงตัวแบบชั้นเดียวเรียงชิดติดกันนะคะ เรียงชิดติดกันแบบนี้ แล้วก็จะมีพวก cuticle ใช่ไหมคะมาปกคลุม ครูก็วาดมายาวๆนิดนึงนะคะ มี cuticle มาปกคลุม เสร็จแล้วก็จะมีพวกกลุ่มเซลล์มีโซฟิลนะคะ เป็นกลุ่มเซลล์มีโซฟิลเป็นเซลล์ นะคะ เรียงตัวกันก็ไม่ได้แน่นมาก แต่ว่าก็ไม่ได้หลวมบ้างไม่ได้หลวมมากนะคะ ก็เรียงตัวกันอย่างนี้นะคะ เป็นชั้นๆอย่างนี้ เป็นมีโซฟิลนะคะ มีโซฟิลเรียงกันเป็นชั้น แล้วก็ครูก็จะวาดเนื้อเยื่อท่อลำเลียงเลยแล้วกันนะคะ ตัวนิดนึงเนาะจะได้ดูง่ายนะคะ นี่ก็จะวาดชั้นก็จะวาดเนื้อเยื่อมีชั้นมีโซฟิลนะคะ เป็นเนื้อเยื่อมีโซฟิลที่อยู่ล้อมรอบนะคะ ในสภาวะปกติถ้าเราได้เรียนในห้องอะค่ะก็ครูก็จะให้ทุกคนนะคะวาดแล้วก็พอเวลาสอบใช่ไหมคะก็ต้องมีการสอบมีภาพวาดเล็กๆน้อยๆนะคะต้องมีภาพวาดต้องมีการวาดภาพด้วยนะคะ อันนี้ครูก็จะวาดเป็น ชั้น lower epidermis นะคะ lower epidermis ก็ด้าน lower ใช่ไหมคะด้าน lower เดี๋ยวลบนิดนึงด้าน lower ก็จะมี guard cell อยู่ค่ะมี guard cell อยู่ตรงนี้ นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวครูเติมสีนะ ครูให้ปกติจากอันที่แล้วครูให้สีชมพูเนี่ยมันคือเนื้อเยื่อโฟเอมใช่ไหมคะ โอเคเนาะแล้วก็ครูให้สีเขียวเป็นเนื้อเยื่อไซเลมละกันนะคะตรงนี้จะได้ดูง่ายๆนะคะ เสร็จแล้วครูให้สีฟ้านี่คือเนื้อเยื่อของ guard cell นะคะนี่คือตัว guard cell นะคะ โอเคค่ะเราก็มาชี้ส่วนประกอบกันเลยนะคะส่วนประกอบ อันนี้คือ upper นะคะ upper epidermis นะคะ ชั้นนี้ก็เป็นชั้น mesophyll mesophyll ของอันนี้ก็จะไม่แยกชั้นนะคะ จะไม่แยกชั้นนะคะ ต่อไปอันนี้ส่วนของตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือไซเลมเนื้อเยื่อไซเลมใช่ไหมคะ สีชมพูนี่ก็คือเนื้อเยื่อโฟเอมนะคะ อันนี้ ด้านล่างสุดนะคะ ด้านล่างสุดก็จะเป็นนะคะตรงนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็น lower ใช่ไหมคะ อยู่ด้านล่างสุด lower epidermis แล้วก็ตรงสีฟ้าใช่ไหมคะ ตรงสีฟ้าก็จะเป็น guard cell นะคะ guard cell หรือเซลล์คุมนั่นเอง อันนี้คือ monocot leaf นะคะ ต่อไปค่ะ dicot leaf นะคะ อันสุดท้ายนะคะ dicot leaf หรือใบของพืชใบเลี้ยงคู่นะคะ Dicot leaf ก็จะค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงนะคะ เริ่มจากชั้น upper epidermis นะคะนักเรียน แล้วก็เราก็ใส่ชั้น cuticle ไปนะคะ cuticle ปกคลุมไว้นะคะพืชใบเลี้ยงคู่เขาก็จะมี mesophyll 2ชั้นใช่ไหมคะ ก็จะมีชั้น palisade กับชั้น spongy นะคะอันนี้ครูก็จะวาดชั้น palisade ชั้น palisade เนี่ยก็จะเรียงชิดติดกัน เซลล์ก็ลักษณะเซลล์มันจะเป็นแท่งๆนะคะ เป็นแท่งๆ แล้วก็มีคลอโรพลาสต์ครูให้จุดละกันเนาะ ให้จุดเป็นเม็ดคลอโรพลาสต์นี่นะคะหนาแน่นเลยนะ คือเขามีคลอโรพลาสต์ค่อนข้างหนาแน่นนะคะ เวลาเรามองไปเห็นด้านหลังใบของพืชใบเลี้ยงคู่อ่ะ มันถึงสีเขียวเข้มไง เพราะว่าเขามีคลอโรพลาสต์ค่อนข้างหนาแน่นนะคะขออนุญาตจุดเพื่อความสวยงามนะคะอันนี้คือชั้น palisade ใช่ไหมคะ ถัดจากชั้น palisade ไปก็จะเป็นชั้น spongy หรือ sponge อะค่ะ spongy mesophyll นะคะ รูปร่างเขาจะแบบรูปร่างไม่แน่นอนค่ะนักเรียน คือแบบว่า คือมันไม่ได้เป็นกลมเป็นเหลี่ยมเป็นอะไรมากมายนะ แล้วก็เรียงตัวกันแบบหลวมๆอะไม่ได้แบบว่าเรียงชิดติดกันนะคะ แบบโล่งๆอะเรียงกันแบบที่เรียกว่า spongy เพราะว่านี่แหละ เพราะว่าการเรียงตัวของเขาแบบเรียงตัวกันอย่างหลวมๆ เกาะกันแบบว่าไม่ได้แน่นมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ได้แน่นอะไรเท่าไหร่ แล้วก็มีช่องว่างเป็นรูพรุนเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวครูก็จะวาดให้เป็นแนวไว้ก่อนนะคะ เพื่อให้รู้ว่าอันนี้เป็นขอบเขตนะ ขอบเขตของไซเลมนะคะ แล้วก็โฟเอม โฟเอมก็เป็นสีตรงนี้นะคะ ก็จะเกาะกันแบบว่าเรียงตัวกันก็เกาะกันอยู่นี่แหละค่ะ ก็เป็นแบบแต่ว่าก็ไม่แน่นนะคะ ไม่ได้แบบว่าเบียดกันมาก ไม่ได้เรียงชิดติดกัน เซลล์ก็อยู่กันแบบกระจายกระจายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ได้น้อย แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะมากเซลล์ตรงบริเวณ spongy mesophyll เนี่ยบางทีก็ขึ้นอยู่กับความเข้มของแสงของพืชแต่ละชนิดที่ได้รับด้วยนะคะ บางทีพืชชนิดเดียวกันแต่อยู่ในพื้นที่ของความเข้มแสงเนี่ยไม่เท่ากันใช่ไหมคะก็ อาจจะมีการเรียงตัวแบบ สม่ำเสมอไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็จะมีชั้นตรงนี้ครูขอวาดแนวเป็นนี้เลยแล้วกันนะคะอันนี้ก็เป็นชั้น lower epidermis นะคะ lower epidermis แล้วก็จะมีปากใบเนาะ ปากใบอยู่ด้านล่างนะคะ โอเคตรงส่วนของตรงชั้น spongy mesophyll อะค่ะเขาก็จะมีคลอโรพลาสต์บ้างนะคะ แต่ว่าเขามีน้อยค่ะ ไม่เข้มค่ะ คือ ไม่เหมือนพาลิเซดอะค่ะ พาลิเซดเขาจะมีคลอโรพลาสต์เยอะใช่ไหมคะ แต่ว่าในชั้น spongy mesophyll อะค่ะนักเรียน เขาจะมีคลอโรพลาสต์น้อย เพราะนั้นสีมันก็จะไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่ ครูก็จะแทนด้วยจุดเพียงแค่ไม่กี่จุดเพื่อให้รู้ว่าอ๋อมันก็มีคลอโรพลาสต์อยู่ในเซลล์นะ ในเนื้อเยื่อนะ แต่ว่าคือไม่ได้เยอะนะคะ สีก็เลยไม่ค่อยได้เข้มมากตรงนี้นะคะเสร็จแล้ว ขออนุญาตลงสีเพิ่มเติมว่าตรงนี้นี่คือเนื้อเยื่อส่วนของโฟเอมนะคะ นี่คือเนื้อเยื่อส่วนของโฟเอมแล้วคือตรงนี้ ตรงนี้คือส่วนของไซเลมนะคะ ตรงนี้คือส่วนของไซเลมโอเคนะอ่ะทีนี้เรามาชี้ส่วนประกอบกันเลยนะคะ เริ่มจากตรงบริเวณตรงนี้ เราควรจะให้สีต่างเนาะ อันนี้ค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นชั้นของ upper นะคะ upper epidermis ถัดมาค่ะ ถัดมาเป็นชั้นนี้ค่ะ เป็นชั้นมีโซฟิล แต่ในพืชใบเลี้ยงคู่เนี่ยมีโซฟิลแบ่งเป็น 2 ชั้น ชั้นนี้จะเรียกว่าชั้นพาลิใช่ไหมคะ พาลิเซดนะคะ มีโซฟิลค่ะ ส่วนชั้นนี้ ชั้นถัดมาชั้นนี้ก็เป็นชั้น spongy นะคะ sponge อะค่ะ spongy mesophyll นะคะ แล้วก็ชี้เนื้อเยื่อ นี่คือไซเลม อันนี้คือโฟเอม แล้วก็มีโฟเอมนะคะ อันด้านล่างสุด ด้านล่างสุดก็คือ lower epidermis ตรงนี้ก็คือ guard cell นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตระบาย guard cell ก่อนนะคะ guard cell อยู่เป็นสีฟ้านี่นะคะ ใส่สี นะคะ อันนี้ lower epidermis ค่ะแล้วก็ตรงนี้ก็คือ guard cell โอเคนะคะทีนี้ เรียบร้อยแล้ว ใบของพืชใบเลี้ยงคู่อะค่ะนักเรียนอาจจะดูเหมือนแบบ ยุ่งยากเยอะนิดนึงแต่จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรนะนักเรียนดูดีๆนะคะส่วนเดี๋ยวบางคนอาจจะสงสัยครูคะแล้วในพืชใบเลี้ยงเดี่ยวอะค่ะมันไม่มีคลอโรพลาสต์เหรอคะที่ครูไม่ได้จุดจริงๆมันมีนะคะนักเรียนเพียงแต่ว่าครูไม่ได้จุดเท่านั้นเองมันมีนะคะมันก็มี กระจายอยู่ทั่วไปนะคะเดี๋ยว จุดนิดนึงเดี๋ยวจะว่าเอ๊ะเขาไม่มีคลอโรพลาสต์หรออะไรเงี้ยมีนะคะแต่ว่าก็คือไม่ได้แบบเข้มมากแต่ที่ไม่ได้วาดก็คือเป็นที่อันที่เข้าใจกันว่าเขามีนะเขามีคลอโรพลาสต์นะคะ แต่อันที่เป็นพืชใบเลี้ยงคู่เนี่ยที่ตั้งใจจุดให้เห็นเลยเนี่ยเพราะว่าจะได้เกิดการเปรียบเทียบนะคะว่า ในพาลิเซดมีโซฟิลเนี่ยนะจะมีคลอโรพลาสต์มากนะสีมันก็เลยจะเป็นประมาณแบบนี้นะคะมันก็จะมีแบบมีเม็ดคลอโรพลาสต์มากแต่ใน spongy มีเม็ดคลอโรพลาสต์น้อยอะไรประมาณนี้นะคะ โอเคไอตรงเซลล์ที่ล้อมรอบเป็น bundle sheath แล้วก็มีคลอโรพลาสต์นิดนึงด้วยโอเคนะคะก็จบโครงสร้างของพืชนะคะตั้งแต่รากลำต้นแล้วก็ใบดูอีกทีนะคะอันนี้คือโครงสร้างรากพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะแล้วก็รากพืชใบเลี้ยงคู่นะคะอันนี้เป็นลำต้นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวแล้วก็ลำต้นพืชใบเลี้ยงคู่นะคะส่วนอันนี้ก็คือโครงสร้างใบนะคะใบเลี้ยงเดี่ยวใบของใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะแล้วก็ใบของพืชใบเลี้ยงคู่นะคะโอเคสำหรับบทนี้เราก็จบที่ตรงนี้นะคะจบด้วยการสรุปบทนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาต่อคลิปต่อไปในเรื่องของการลำเลียงซึ่งเป็นเนื้อหาของบทต่อไปค่ะสวัสดีค่ะทุกคน